ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว แสงดวงดาวพรังพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจมีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายยายาอายยายาก็พอ และฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหน เพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อายยายาอายยายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้ง เพราะฉันเขินเลยกลัวที่จะพูดไป แต่ปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้น ก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจมีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายยายาอายยายาก็พอ และฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหน เพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อายยายาอายยายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ หากเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายยายาอายยายาก็พอ และฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหน เพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อายยายาอายยายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ